อัปเดตใหม่เนี่ยของเขาก็คือ
รู้สึกผมรู้สึกผมรู้แล้วแบบผมรู้แล้วผมปลูกผักรู้สึกเหมือนอะไร
เกี่ยวกับทองแดงนะ ถึงไร
แบบปลูกผักใน Roblox
เอ้ยพวกเด็กปลูกผักทั้งหลายเอ้ย
เออวันนี้มีอีเวนต์ด้วยดีเลยดีเลย
คุณไม่คุณไม่นึกตั้งแต่แรกเลยเหรอ ผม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 นึกตั้งแต่คุณเริ่มปลูกแล้วแหละ
ผมเพิ่งทำได้
เอาล่ะซึ่งผมก็มาอยู่ยังติดบั๊กไม่ใช่หรอกติดบั๊กเอ้ย
อากาศ
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นส
ไม่มีอะไรผมไม่ได้พูด
ิ ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอ๋อ
ไม่ได้พูดผมพูดชม
ชมเหรอ
ชมชม
ชมแบบใดอ่ะ
ชม ชมก็คือชม
อืม
อีไก่
ยัดเยียดอ่ะ <laughs> ยัดเยียดอ่ะยัดเยียดอ่ะ
อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติปกติ
เออซึ่ง ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันคุณชายคุณมีคุณมีบล็อกรู้ไหม
บอกเลย
ไอ้ ฟักทอง
ฟักทองผู้ช่วยไม่มีเลย
ฟักฟักคุณมีฟักไหม
ผู้ช่วยไม่มีฟักทอง
มีฟักไหมอ่ะ
บ่มีฟัก
มันมีฟักเหรอ
ไม่มีฟัก
เอ้าแล้วจะหาฟักจากไหนอ่ะ
ฟัก ฟัก
แล้วลือปลูกฟักไว้เยอะเนี่ย
ฟัก
ปลูกหรือปลูก
ฟัก ฟักฟักฟัก
ฟักอะไรนี้ หรือปลูกผลไม้ตั้งเยอะเลยไม่อ้วเนี่ย
อะไร ฟัก
ทำไมถึงไม่ปลูกฟัก
ฟัก
เว้ยหยุดพูดฟักได้ไหม
ฟัก ก็พูดว่าฟัก
หรือไปทำอะไรเนี่ย
ทำทาง
ทางใดนี่
อยู่ยัง
ทางยึกยักไหมก็ไม่รู
แฟชั่นแฟชั่น
้ ซึ่งผมจะหาฟักจากไหนผมไม่รู
มีอะไรฝากไง
้ ฟักจะหาจากไหนฉันไม่รู้หรอก
ฉันมีฝาก
แต่ที่รู้เราจะต้องหาจากที่ใดที่หนึ่งแน่ๆ
ฉันมีฝาก แต่ไม่หา
ใช่ไหม
หยอกเล่นไม่มี
ซึ่งผมคิดว่า
แต่ฉันเคยเห็นฝาก
ที่ไหน
ที่หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ชาวลาว
พูดจริงใช่ไหม
จริง
หรือพูดเล่น
พูดเล่นเออไม่ใช่
แต่ลือเข้าใจไหม ว่าคนที่ฉลาด มักจะสำรองแผนการไว้แล้ว
ก็คือไปเยี่ยง เอ็ม บี ซี
เอาวัวน่ะ มีฟักทอง หยุดพูดได้ไหม พูดแบบปกติกันดีกว่านะผู้ช่วยผมมีฟักทองอยู่แล้วพูดไหม
อืม อ่า
ไม่รู้ทำไมถึงผมต้องถามหาเพราะผมไม่ได้เปิดกล่องเลยล่ะ
เพราะคุณมันโง่
ไม่ คุณนี่มัน toxic จริงๆนะ
เย่ อีอี
เอาละซึ่งผมต้องทำบล็อกนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมันจะอันอันเชิญยังไงนะ
ผมเป่าปี๊บ
แต่ว่าเราไม่ต้องมาสนใจหรอกนะว่าอัญเชิญไม่ได้หรืออัญเชิญไม่ได้นะ เราแค่สนใจว่า
เฮ้ย
มันทำได้หรือเปล่า
อะไร
ผมจะอัญเชิญในตัวนู้นที่มันเกี่ยวกับไอตัวจัดของให้
ลัทธิ
ลัทธิคุณดิ
ลัทธิ
ผมจะส่งโกเลมจิ๋วไป
ว่าคุณอะไร ผมอยากเอาเมสซี่มาอยู่มาช่วยปลูกผัก
คุณมีเหล็กไหม
ไม่มีเลยผมบอกว่าผมไม่มีเหล็ก
โทษทีผมมีเหล็กอ่ะ
ผมจะตบหัวคน
<laughs>
เอาผักไปปลูกเต็มบ้านมันนี่ ไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่
แค้นเหรอ
ไม่มีอะไร ผมไม่เคยทำคุณ เราเป็นพวกเดียวกัน
พูดได้เพลียมาก
คนไทยคุยกันได้
เอาไปให้เลยห้าดาวนะ
ใช่แล้วคนไทยคุยกันได้
เพลียจริงๆนะ
และคนไทยก็ต่อยกันได้
อะไรของเขาอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไหนโชว์ดิ โชว์ของดิ
ผู้ช่วยอาการดี
อยากรู้จริงๆว่ามันจะตึงได้ขนาดไหน
ผู้ช่วยอาการยังดีผู้ช่วยอาการยังดี
มาดิ
ผู้ช่วยอาการดีอยู่อาการกำลังดี
จือ มัมมา นี่แหละ สิ่งที่ผมต้องการ เอาแล้วไปช่วยซึ่งผมมีฟักทองแล้ว เฮ้ย
ฟากทอง
คุณต้องการฟักเมล็ดฟักเปล่า ต้องการเมล็ดฟักไหม
เป็นคนพองเถอะพูดแต่ความฝรั่ง ซึ่งไม่รู้เรื่อง
เอา เอา ไม่เอาเมล็ดไม่เอาเมล็ดเหรอ เมล็ดฟักทองเนี่ยไม่เอาไหมเอาไหม
มา เอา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  เอามา ฝาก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 
เฮ้ยน่ากลัว
อืม
เอาไป ขี้
เอา อันนี้คุ้นๆนะเนี่ย
คุณที่ไหนมีหรอก
ผมไม่รู้มัน ผมมีเต็มกล่องเลย
เอาแล้วไม่บอกอ่ะเขามีกันก็ไม่ปลูก